พลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์ประธานกลุ่มนครสวรรค์บ้านเรานำผู้สมัครสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์รวมพลังเข้มแข็งยกทีมใหญ่ขอคะแนนเสียงร้านค้าประชาชนเปิดบ้านรับ ตลาดท่าตะโกชาวบ้านพ่อค้าแม่ขายเห็นทีมงานเดินหาเสียงอย่างมุ่งมั่นสร้างความคึกคักให้กับผู้รักประชาธิปไตยให้การตอบรับอย่างดีต่างชมผู้สมัครนายกหล่อกว่าภาพถ่ายยิ้มแจ่มใสเห็นทีมงานแล้วมั่นใจขันอาสาทำงานให้บ้านเมืองอย่างจริงจังแบบนี้ต้องไปเลือกเบอร์ 3อย่างแน่นอนรับรองไม่นอนหลับทับสิทธิ์
ขอเชิญพี่น้องทุกคน ประชาชนชาวนครสวรรค์ เลือกนายกอบจ.ทำงาน
ช่วงบ่ายเวลา 15 นาฬิกาวันที่ 8 ธันวาคมพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์เบอร์ 3 ประธานกลุ่มนครสวรรค์บ้านเราพร้อมกับนายวีรกูลวันทีผู้สมัครสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเบอร์ 3 เขต 2 อำเภอท่าตะโกและทีมงานผู้สมัครสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์อีกหลายเขต นำโดยนางจิตตาหมีทองอดีตประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ เดินทางมากราบสักการะหลวงพ่อศิลาพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำอำเภอท่าตะโกเสร็จแล้วร่วมแรงร่วมใจรวมพลังความพร้อมเดินแนะนำตัวขอเสียงพี่น้องประชาชนตลาดอำเภอท่าตะโกบรรยากาศการหาเสียงเต็มไปด้วยความคึกคักประชาชนส่วนใหญ่บอกว่ารู้จักพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์เบอร์ 3เป็นอย่างดีติดตามความเคลื่อนไหวมาตลอดตั้งแต่รับราชการเป็นนายตำรวจหนุ่มนิสัยดีเมืองปากน้ำโพในอดีตมุ่งมั่นในการทำงานอย่างเต็มที่เป็นคนอารมณ์ดีมีคนรักมากมายใครๆก็รู้จักเจ้าของสโลแกนรักกันอย่ารังแกกันที่คนศรัทธามาแสนนานยิ่งขยันเดินแจกยิ้มบุคลิกนุ่มนวลหวานคำหวานฝากด้วยนะยิ่งลืมไม่ลงตั้งใจเลือกนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์เบอร์ 3อยู่แล้วยิ่งเดินมาหาถึงบ้านร้านค้าด้วยตนเองทำให้ความเชื่อมั่นว่ากลุ่มนครสวรรค์บ้านเราจะได้รับเลือกตั้งยกทีมแน่นอน
เลือกนายกอบจ.ทำงาน เลือกพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์ขอทำทุกสิ่งเพื่อพัฒนาบ้านเรา